สวัสดีครับ ช่างแจ็ค เจเอ แอร์คาร์เซอร์วิส ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้พามาชม Isuzu D-Max 1.9 ปี 2016 นะครับ ตู้แอร์รั่วอีกแล้วที่ร้านเจอบ่อยมากเลยนะครับ ดูสภาพครับผม เละตุ้มเป๊ะเลยครับผม อันนี้เป็นสภาพกรองแอร์ครับ คันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แท้เลยนะครับผม D-Max 2012 2018 ครับ มาพร้อมวาล์วนะครับของแท้ แล้วก็ ปิดลมนอกกันกลิ่นกันหนูนะครับ เปลี่ยนกรองฟิลเตอร์แอร์โปรเทคเติมน้ำมันคอมชดเชย ออย 68โซนโก้ครับ เข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นน้อยนะครับ เย็นไม่ฉ่ำน้ำยาแอร์ขาดหาย แล้วก็ลูกค้าเคยมาเติมน้ำยาไปเมื่อเดือนก่อนนะครับ อยู่ได้ประมาณสักเดือนกว่าๆครับผม ด้านในเช่นเคยครับ D-Max 2012 ขึ้นมาต้องรื้อคอนโซลครับผม ตอนนี้เราเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกนี้ฝุ่นเขอะมากเลย เพราะว่า รถพี่เขาเป็นรถการประปาครับทำงานทุกวันครับ ใช้หนักมาก อันนี้จะเป็นชุดเปลือกตู้นะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ชุดตู้แท้รับประกันให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย 0871098499 นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ D-Max 1.9 ปี 2016 นะครับ เติมน้ำยาเข้าไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ เติมประมาณ 550 กรัมนะครับ บวกลบได้นิดหน่อยครับผม ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องนะครับ test ระบบอยู่ ด้าน low แรงดันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 30 กว่าๆด้าน high ก็ประมาณ 200 นะครับ ตอนนี้แอร์ตัดต่อแล้วครับ เราไปดูความเย็นด้านในครับ ด้านในเราประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ เปิดพัดลมเบอร์ 3 test ระบบนะครับ ความเย็นสูงสุด ตอนลูกค้าเข้ามามีตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความเย็นตอนนี้หน้าช่องลมอยู่ที่ 6.2 องศากำลังลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยไปแล้ว โอเคเป็นงานส่งงานได้ครับคันนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ช่างแจ็ค 0871098499 นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย วันนี้สวัสดีครับ